สวัสดีครับวันนี้เรา มาทดลอง ส่งชุดทดลองให้ลูกค้านะครับเรามี bedding เก่า นะครับ แล้วก็ ใบชูรสครับ bedding เก่าอันนี้ bedding ใหม่ครับอย่างละครึ่ง ไม่ถึงครึ่งดีครับสัก เอ่อเจ็ดสิบสามสิบเปอร์เซ็นต์ครับอันนี้ใหม่อันนี้เก่าครับ แล้วก็มีตัวไส้เดือนหนึ่งขีด นี่ครับหนึ่งร้อยกรัมหนึ่งขีดใส่เข้าไปครับ เข้าไป ส่งวันนี้ส่งลูกค้า ระยองครับจำไม่ได้ว่าพี่เขายังไงครับ นี้ก็เลยมาลองถ่ายดูเป็นชุดทดลองเลี้ยงลูกค้าสนใจชุดทดลองเลี้ยงนะครับไส้เดือนไส้เดือนหนึ่งร้อยกรัม bedding สองกิโลครับพร้อมใส่กล่อง ชุดทดลองเลี้ยง ครับผม ก็จะประมาณนี้ แล้วก็จะส่งแพ็ค จะส่งบริษัทขนส่งนะครับให้ลูกค้า ส่วนตัวผมส่งเคอรี่กับเบสเอ็กเพรสนะครับวันนี้ว่าจะส่งเบสเอ็กเพรส การควบคุมความชื้นของผมผมใช้กระดาษลังครับปิดหน้า ปิดหน้าแล้วก็ เอ่อ ฟองน้ำหรือไม่ก็ หรือไม่ก็ เอ่อ ฝอยครับ ฝอย การปิดหน้าควบคุมความชื้นให้เขานะครับเพราะว่าระยองน่าจะประมาณสักสองวันแต่ปกติแล้วยังไงถ้าเราควบคุมความชื้นอากาศถ่ายเทยังไงยังเขาก็ มีชีวิต หรือว่าไม่ตายแน่นอนครับ อันนี้ผมเคลียร์นี่ก่อนเอาเขาไปล้างน้ำมาครับ มันก็เลยหนุบหนับหนุบหนับนิดนึง โอเค อันนี้เป็นขี้ ขี้ร่อนนะนะครับ อันนี้ไม่สวยนะเพราะว่า ผม ผมร่อนตอนชื้นมันก็เลยดูเป็นเม็ด หน้าตาไม่เป็นมูลไส้เดือนนะครับ โอเคไม่เป็นไร ลองปิดให้นิดนึง สำหรับใบชูรสที่ผมใส่ให้นะครับ ก็ ผมทดลองแล้วเขากินเก่งครับเขาชอบ วางวางไว้นี่เขาเล็มกินสบายเลยครับก็เลย เห็นว่าเขาชอบก็เลยเอามา นี่ประมาณนี้ครับผม ต่อไปเราก็จะใส่ฟองน้ำครับปิดใส่เข้าไป กระดาษลัง นี่ครับกระดาษลังชุบน้ำให้ชุ่มนะครับ แล้วก็ปิดไป ลูกค้าได้รับไปแล้วก็เอากระดาษลังออกนะครับ แล้ว เราก็ปิดครับ ครับ เตรียมจัดส่ง แล้วก็ ใส่เข้าไปในลังครับ ต่อไปเราจะทำการเจาะรูกล่องนะครับ เจาะรูกล่อง ให้อากาศถ่ายเทครับ ขั้นตอนนี้สำคัญนะครับ อากาศถ่ายเทเขา เหมือนเราครับเราหายใจออกเขาก็หายใจออกนะ พยายามเจาะให้เยอะนิดนึงครับ นี่ไงให้อากาศถ่ายเทกล่องสูงมีความ กล่องที่ผมเลือกกล่อง กล่องเบียร์ครับเพราะว่าเขาสูง เขาโดนทับยังไงเขาก็ยังมีอากาศ อากาศที่ถ่ายเทสะดวกครับยังมีอากาศให้เขาหายใจได้ถ้าอากาศเขาเตี้ยครับเขาก็จะไม่มีอากาศ ถ่ายเท ไม่มีช่องว่างในอากาศนะครับต่อไปผมก็จะผูกเชือกผมหาเชือกของผมไม่เจอ ผูกเชือกฟางครับล็อกไม่ให้เขาขยับ โดยการล็อกตั้งสี่มุมนะครับ